ยกที่สอง
สวัสดีเพื่อนๆช่อง YouTube Sor Phattanachai ครับมาไปที่ไทยไปฝากครับมวยคู่นี้จบไม่สวยนะพี่น้องนะ มาดูฝ่ายแดงยอดชนะเพชรเอ็นนี่มวยไทยครับเจอกับลมหนาวสจหลายปราจีนครับลมหนาวสจหลายปราจีนนี้ฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดชนะเพชรฝ่ายแดงครับเรทก่อนหน้าอยู่เสมอแดงเพื่อนๆเรทก่อนหน้าเสมอแดงนะ ดูเกมครับ มาครับ แดงนี่ก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาเพื่อนๆอยู่พอสมควรนะครับก็ต่อยในสายศึกของกลุ่มพลังใหม่อยู่บ่อยๆที่เวทีมวยราชดำเนินแห่งนี้ครับ มาดูครับว่ารูปเกมจะเป็นอย่างไรครับเสียบเข่าซ้ายไปครับ นี่เป็นยกที่สองนั่นเพื่อนนะติดตามกันไปต่อนะครับคลิปนี้ไม่ยาวมากครับเสียบครับ ลมหนาวฝ่ายน้ำเงินวันนี้มาที่ทรงผม skinhead ครับ โอ้โหบวชศึกไม่ไม่บ่หมอนี่เตะขวาไปลมหนาว ยอดชนะเพชรเองก็เตะซ้ายเข้าไปครับเตะซ้ายแล้วเดินชิดครับพยายามมีลูกแทงเข่าครับ เมื่อคู่นี้ชกกันไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในสายศึกพลังใหม่ครับเวทีมวยราชดำเนินเพื่อนๆครับ ใครที่เข้ามาดูคลิปเรานะครับก็ฝากกดไลค์ครับคนละหนึ่งทีแล้วก็ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง YouTube Sor phattanachai ครับ รักมวยชอบมวยเราคือเพื่อนกันครับถ้าใครที่ชื่นชอบในสิ่งเดียวกันครับ ดูเกมครับนี่คือยกที่สองนั่นเพื่อนนะเมื่อคู่นี้จบไม่สวยครับติดตามดูกันให้ดีครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยครับ แอท เอ็กซ์ สองแปดห้า มวยพักยกราคาสนามมวยพักยกราคาเวทีครับใครที่ชอบลุ้นชอบเชียร์กีฬากดเพื่อนๆในไลน์เข้าไปดูก่อนครับเครื่องหมายแอดนำหน้าแล้วก็ เอ็กซ์ สองแปดห้า ครับ ดูชั้นดูเชิงกันอยู่ครับในช่วงยกที่สองครับ ราคาเสมอแดงนะด้วยนะราคาเสมอแดงนะ ราคาดูถ้าฝ่ายแดงนี่จะได้เปรียบ ในเรื่องของความลอยแล้วครับดูยืนตรงนี้ดูลอยนะแต่จริงๆผมว่าก็ไม่ได้สูงกว่ากันมากนะแค่น้ำเงินไม่ได้ยืดเฉยๆครับ นี่ครับเบียดไปเสียบเลยครับน้ำเงินมั่นใจมากวันนี้ ลมหนาวเสียบขวา อ่า ก็เป็นช่วงยังไม่ได้ดึกมากครับแฟนมวยต่างชาติก็ทยอยเดินเข้าเวที ปลายยกสองเพื่อนๆนะ ก็ยังไม่ได้เล่นกันมากครับราคา อยู่แดงสามสองอยู่แดงสามสอง อยู่แดงสามสองครับเสียบเข่าซ้ายไป บืนมาไล่แขนดึงคอลงมาโอ้โหไม่ได้ตีครับนี่เคาะไปหนึ่งทีลมหนาวเคาะให้ ยอดชนะเพชรเองก็ยังไม่ได้เร่งเครื่องครับ เตะซ้ายไปเตะซ้ายไปอีกหนึ่งทียอดชนะเพชร เบียดพยายามจะไล่แขนลมหนาวดูแข็งแรงนะวันนี้นะตีขวาครับ คล้องคอครับตีขวาครับ อายกสามเพื่อนๆดูกันต่อครับยกที่สามครับ
ยกที่สาม
จับตาดูให้ดีๆครับ วินาทีที่เพื่อนๆรอคอยกำลังจะเกิดขึ้นครับ แข้งขวาหนักไปสองทีครับเสียบเข่าซ้ายครับมาแล้วครับลมหนาวครับต่อยท้องเสียบเข่าขวาครับลมหนาวเตะขาไปอีกหนึ่งทีครับ ถีบซ้าย ตรงนี้ยังไงครับศอกมา บิดบิดดึงมาดึงมายอดชนะเพชรเองก็ไล่แขนสู้อยู่นะ แต่ว่าลมหนาวดีดูจะทำแรงขึ้นเรื่อยๆครับ ยอดชนะเพชรตั้งอยู่ครับ ตั้งไว้ครับเดินไปพยายามจะสาดแข้งนะดูเกมนะแต่ว่าโดนเข่าครับ เตะซ้ายไป ศอกมาแล้วก็โอ้โหนั่นแหละครับ โอ้ยเช็ดศอกเลยครับลุกไหวไหมครับ โอ้ ไม่ไหวครับเพื่อนๆครับ ก็ เอาจริงๆราคาก่อนน็อกเนี่ยอยู่แดง สิบเอ็ดแปด ครับ เรียบร้อยครับเดี๋ยวดูภาพช้ากันอีกหนึ่งทีดูดีๆกันอีกหนึ่งหนครับ นี่ครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับตัดมาให้ดูครับ เป็นจังหวะนี้เลยครับพยายามเดินเข้าไปก่อนนะแดงนะน้ำเงินเสียบเข่าซ้ายถอยมาถอยมาแดงเดินครับโดนศอกครับนี่ครับ ลักสับไปครับ น่าจะโดนบริเวณที่สำหรับฟังลำแล้วครับ นี่ครับ มันก็จะวิงวิงเนาะดูครับ ปึ๊บปัดปักศอกขวาเต็มเต็มครับ โอ้โหล้มป่างงางเลยเพื่อนๆครับ ไม่รอดพิษศอกไปได้ครับ ก็จบเกมแบบนี้เลยครับเพื่อนๆครับคู่ที่สองของรายการครับยอดชนะเพชรเอ็ดดี้มวยไทย แพ้น็อกยกสามลมหนาวสจหลายปราจีนครับเพื่อนๆก็นั่นแหละครับเป็นกำลังใจให้คนแพ้ยินดีกับคนชนะมีน้ำใจเป็นนักกีฬาครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ให้กับช่อง YouTube Sor phattanachai ครับพอกันไม่คลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งซ้ำบ่ายดีสุภุสุคนครับ